เปิดเหตุผลแท้จริง น้ำ รพีภัทรไม่ต่อสัญญาช่อง แม้อยู่นาน ยี่สิบ ปี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกติดดินคนหนึ่งของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ สำหรับน้ำ รพีภัทร โดยหลายคนมักจะเห็นหนุ่มน้ำนั้นถ่ายรูปการใช้ชีวิตทำไร่ทำสวนเลี้ยงสัตว์ง่ายๆอยู่ที่บ้าน ซึ่งอาจจะต่างจากพระเอกหลายคน โดยที่มาของชื่อเล่นน้ำนั้นมาจาก เคล็ดกลัวเป็นคนใจร้อน เพราะเกิดเดือนร้อนวันร้อนนั่นเอง โดยเขาได้เข้าวงการมาจากการประกวด และได้รับตำแหน่งดัชชี่เมื่อปี สองพันหนึ่ง หลังจากนั้นเขาก็กลายเป็นนักแสดงสังกัดช่องหลากสี และมีผลงานละครและเพลงออกมาอย่างมากมาย และยังเคยได้รับรางวัลศิลปินส่งเสริมการเรียนรู้ของชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ของสำนักงานคณะกรรมการโครงการห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา และรางวัลนาคราชครั้งที่สอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลนักแสดงนำชายดีเด่นแห่งปีมาแล้วด้วย ชีวิตส่วนตัวของหนุ่มน้ำได้แต่งงานกับมินตราชนิสา สาวดัชชี่เกิร์ล สองพันเก้า และมีทายาทด้วยกัน สาม คน คือน้องโอเชียน น้องมารี และน้องอาโป ทั้งนี้หนุ่มน้ำได้มีโอกาสออกมาเปิดใจหลังเป็นนักแสดงอิสระอีกรายแล้ว โดยเขาออกมายอมรับว่าตอนนี้หมดสัญญากับอดีตต้นสังกัดช่องหลากสีแล้ว หลังอยู่ด้วยกัน ยี่สิบ ปี ตอนนี้หมดสัญญาแล้วครับ หมดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา เป็นนักแสดงอิสระแล้วครับ ทำไมถึงไม่ต่อสัญญา ผมอยู่ในสัญญามา ยี่สิบ ปีแล้วนะ ตอนนี้พอหมดสัญญาแล้ว อยากจะได้ลองอะไรใหม่ๆ ทำงานกับทีมใหม่ๆ ไปเจอกลุ่มนักแสดงใหม่ๆบ้าง เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ ได้ทำงาน ได้ศึกษาอะไรใหม่ๆด้วย ส่วนใหญ่นักแสดงที่หมดสัญญา พอออกมาก็จะถูกหาว่าเนรคุณ ต้องให้เขาดูจากงานที่ผ่านมามากกว่า เพราะตลอดระยะเวลาสัญญาที่ผ่านมา เราก็ทำหน้าที่ของเราแบบเต็มความสามารถ แล้วก็รับผิดชอบทุกอย่างเต็มที่อยู่แล้ว ถามว่ามีช่องอื่นติดต่อมาบ้างหรือยัง ก็มีมาบ้างครับ เขาถามว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ถามเรื่องสัญญาแหละครับ ก็บอกว่าหมดปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากนี้จะเริ่มคุยจริงจังในเรื่องของการวางแผนงาน ตอนนี้อิสระแล้วนะครับ สามารถเรียกใช้ได้ เพราะว่าว่างตั้งแต่สิ้นปีที่ผ่านมา แล้วเริ่มต้นปีใหม่ยังไม่มีเรื่องไหนติดต่อมา ตอนนี้ว่างครับ